แกะ พี่มิวทำแบบเร็วๆดิ แบบวาร์ปเลยอะ
ไหนเออพี่มิวแก้ได้เลย เออ
กลางบนนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะคะ ต้อง กลางบนนะ กลางบน แล้วก็กลางล่างแบบนี้นะ กลางล่าง กลางบน นะ กลางล่าง กลางบน นี่นะคะ พอเป็นรูปดอกไม้ปุ๊บ แล้วก็กลางบนนะ กลางล่าง กลางบน ไปแบบเรื่อยๆนะ
Very good.
Very good F M.
วิธีแก้รูบิกนะวิธีแก้รูบิก แก้ได้ไหม
เนี่ยทีเดียวนะ
ได้ยัง โอ้เก่งมาก เริ่ม แก้ได้ไหมเนี่ย เออ โอ้ เออ ไหน โอ้ หมุนเองหรือเปล่าแก้เองหรือเปล่า
เดี๋ยวจะแก้อีกอันหนึ่งนะคะ
แก้ได้ไหมนะ
ได้
ปึ๊บปึ๊บ หมุนปึ๊บปึ๊บ ไหน โอ้โห คนหัวหยอง เริ่ม
นี่นะคะ เอา
ไหน <laughs> ได้ยัง ได้ยัง เอ้ยดูดิ ไหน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 ดูรูบิกดิได้ยัง ถูกไหมเนี่ย
ถูกครับ